ค่ะระหว่างห้องน้ำธรรมดากับห้องน้ำสำเร็จรูปค่ะ
มาแล้วว่าห้องน้ำสำเร็จรูปอ่ะ เวลาเราทำความสะอาดอ่ะคราบต่างๆอ่ะเราจะจัดการได้ดีกว่าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำที่มาก่ออะ
ทำให้ปวดหัวปัญหาปวดหัวคือซื้อบ้านครั้งหนึ่งอะครับถ้ามันมีปัญหาจุกจิกอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เขา
อืม
concern ในการตัดสินใจซื้ออสังหา
อืม
คำถามข้อต่อไปนะคะ ระหว่างห้องน้ำธรรมดากับห้องน้ำสำเร็จรูปค่ะ ห้าสี่สามสองยกค่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีหลาย
เอ้ย
อุ้ย
สี
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครสีใครบ้างนะเนี่ย
อืม
ห้องน้ำสำเร็จรูปหนูอยากรู้ทำไมถึงเลือกห้องน้ำสำเร็จรูป
การพู
จริงๆห้องน้ำสำเร็จรูปอะก็คือห้องน้ำที่เขาประกอบมาแล้วแล้วก็เอามาวาง
ครับ อืมครับ
ใส่ใน unit นั้นๆเลย
ครับ
อืม
ใช่มันจะแตกต่างจากห้องน้ำที่ เขาเรียกว่ามาทำเอง
ห้องน้ำธรรมดา
ครับ
หนึ่งคือช่างจะน้อยหมายถึงช่างที่เข้ามาทำอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
จะน้อย
ประหยัดเวลา
ใช่แล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็จริงๆมันเกี่ยวข้องกับความสะอาดและความสกปรกด้วยนะเพราะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการไปเช็คมาแล้วว่าห้องน้ำสำเร็จรูปอะ
อืม
เวลาเราทำความสะอาดอะคราบต่างๆอะเราจะจัดการได้ดีกว่าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำที่มาก่ออะ
อันนี้พี่เลยก็ได้คือพี่อะเลือกห้องน้ำธรรมดาเพราะว่าพี่รู้สึกว่าห้องน้ำสำเร็จรูปอ่ะมันค่อนข้าง
อืม
จำกัดเรื่องของพื้นที่เรื่องของดีไซน์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอการพูดอ่ะพี่ว่าหลายๆคนอ่ะค่อนข้าง concern ในการแบบซื้อคอนโดลูกค้าหลายๆท่านนะครับมักจะสอบถามว่าแบบเฮ้ยห้องน้ำเวลามีปัญหาหรือว่า
ค่ะ อืม
อืม
ได้ยินมาบ่อยว่าการใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดอะครับมักจะมีปัญหาที่ห้องน้
อืม ใช
อืม
่
อืม
ำส่งกลิ่นเหม็นน้ำรั่วน้ำซึมทำให้ปวดหัวปัญหาปวดหัวคือซื้อบ้านครั้งหนึ่งอะครับถ้ามันมีปัญหาจุกจิกอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เขา
อืม
concern ในการตัดสินใจซื้ออสังหาเพราะ
อืม อืม
ค่ะ
ว่าลูกค้าครับรู้สึกว่า ถ้ามันจะต้อง maintenance ด้วยการ
อืม
ติดต่อนัดห้องข้างบน
อืม
ไว้นะน้ำรั่วลงมาข้างล่างหรือห้องเรารั่วลงไปข้างล่างต้องรับผิดชอบห้องล่าง
อืม
อืม
ต้องมาเปิดห้องเราเพื่อซ่อมแซมอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าหลายคนก็เลย concern
อืม
อืม
ซึ่งพี่ว่าคือพี่ไปเจอแบบหลายๆ developer นะครับตอนนี้ที่เขาใช้ห้องน้ำสำเร็จรูปซึ่งเขา
ค่ะ
อืม
ชูมากเรื่องของการ maintenance
อื
อื
ม
เพราะว่าการที่เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปอ่ะ
ม
อันนี้คือข้อดี
อืม
คืออะไรนะน้องการ
อ่ะขอขึ้นรูปนิดนึงขอขึ้นรูปนิดนึงนะคะ
อ่า
มันคือ maintenance ภายใน unit ตัวเอง
อ่า
ใช
ไง
่
มันไม่ต้องแบบถ้าคนที่
ใช่
อันนี้คือ
อยู่คอนโดจะรู้
อันนี้ก็รูปจาก Think of Living นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของห้องน้ำสำเร็จรูปคือ
ค่ะ
สำเร็จรูป
ประกอบมาจากด้านนอกเลยเนาะคือจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้สังเกตอะไรก็จะแยกไม่ได้ออกว่าแบบมันคือห้องน้ำสำเร็จรูปที่ยกเข้ามาประกอบเนาะ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าห้องน้ำสำเร็จอะมันคือมันเป็นบล็อกละแต่ว่าห้องน้ำที่สร้างเองบางทีมันอาจจะมีเขาเรียกว่า
อืม
human error
อืม
อ่า
ก็คือมนุษย์ทำอ่ะมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบบางทีอาจจะมีน้ำรั่วน้ำซึมในบางจุดนั่นเอง
ครับ อืมอืมอืม
อ่
ค่ะ
คือห้องน้ำสำเร็จรูปอารมณ์ก็คือ
า
QC มาจากด้านนอกแล้วว่า
ใช
ถูกต้
่
มันโอเคแล้วก็ค่อยมาให้ติด
อง
ประกอบเอาอ่าฮะ
ตั้งอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ